แต่ตอนครั้งนี้ พอรวบรวมมากู้สดิกธาตุก็ได้นะเผาตกพระสุเมรุโกฏทั้งเก้า ทุกประเภท ด้วยนะสังขารตีนะเวียนวนวายตายเกิดวัฒนธรรมวิญญาณทุกประเภท เผาด้วยเหตุผลประการใดเผาด้วยอัคคีทิพย์ไฟทิพย์อันนี้แหละ จึงว่าเผาวิญญาณ กิเลสมาร ได้นะทำให้ตายทรมานเมื่อขาสำเร็จการแล้วก็เอาคุณธรรม อันประเสริฐมาตั้ง อันนี้ก็จัดว่าไม่มีเดือดร้อนในภายในและภายนอก ถ้าสร้างได้เช่นนี้ บ้านเมืองเจริญ ไม่มีโจรภัยที่ภัย นี้คอยต้นพิจารณาดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันอัตเรแก่ไขไม่ใช่เปิดเผย ตามนะที่สำเร็จได้ เห็นเป็นนะรูปนามทำนามได้ เมื่อตั้งเป็นรูปนามทำนามเกิดมาแล้วก็จะได้เอาแก้ว มีเทียนชัยท่านนิมาน มาตั้งไว้เป็นผู้สร้างได้ เมื่อไม่สร้างไม่มีประโยชน์อันนี้ไม่เอานะตั้งให้ที่มีทองล้นโลกไม่ยอมให้ เพราะว่าทำให้ขาดทุน ของศาสนาอันยิ่ง นางโพธิสัตว์ท่านมันยัดทิ้งไว้ว่าอานนท์เอ๋ย พระอรหันต์ทั้งหลายตลอดพระกัสสปะและ โมคคัลลีธรรมสารีบุตรทุกประเภท ผู้นี้ท่านทั้งหลาย ที่อาตมาภาพมาก่อสร้างตนนี้ไม่ใช่อาตมาภาพที่มานะหวังทำให้ท่านเดือดร้อนบ้านเมืองนะแนะนำสั่งสอนให้ท่านฟังตน เป็นผู้บำรุงตนของตนนะในพุทธศาสนาของตน มีให้นะคิดอาฆาตจองเวรแก่บุคคลผู้อื่น โพธิสัตว์บรรยายสำเร็จการแล้วท่านจึงนะเบี่ยงประพักหันประพักพิจารณาเหตุผลว่า โอหนอภิกขุณีท่านทั้งหลาย ท่านมาบัพชิตในศาสนาของอาตมาภาพนี้ท่านยินดีศาสนาไม่ใช่อยู่กับอาตมาภาพ อยู่ทุกสังขารทุกวิญญาณ เมื่อท่านถือบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วคุณธรรมนั่นแหละจะได้นำหน้าท่านละอยู่สุคติโดยตนได้ ไปเกิดในชาติใดๆก็ดีชั้นใดก็ดี ท่านก็จะได้ณสุคติแก่ตนทั้งสิ้น และมีเจตนาทำทานนี้ก็ได้ประโยชน์แก่ผู้เจตนา อาตมาภาพก็จะตั้งบุคลิทานให้นะตามที่ท่านเจตนาแต่ตนอาตมามองเห็นว่า โลกหนอ ธรรมหนอ ท่านในสารตน ก็ไม่มีนะ ประโยชน์ขาดทุนทั้งสิ้น ที่นึกเห็นมานี้ ประมาณนี้ดังนับไปจากอาตมาภาพ ก็เป็นใหญ่ แต่ว่าถือตนว่าเองเป็นผู้ใหญ่นี่ทนงหวังที่ทำลาย ถืออิทธิฤทธิ์ นี่แหละเวรนี้นำสนองเห็นทันตาเช่นนี้และพระคุณเจ้าท่านทั้งหลาย และตลอดบิดามารดาญาติวงศ์พงศ์พันธุ์ของอาตมาภาพก็เป็นพยา ญาติของท่านก็มีแต่ผู้อันน่าเจริญยิ่งแต่ไม่สารตนขึ้นเลยแต่เรื่องของท่านที่เป็นใหญ่อาตมาภาพบังคับบัญชาไม่ได้การศีลธรรมนี้ เพราะฉะนั้นที่คือนี้ เมื่อท่านเล็งเห็นแล้วเช่นนี้ ท่านยินดีเมื่อยินดีต่อหน้ารับหลัง ท่านเย่อยิ่งหรืออิจฉาญาติวงศ์พงพันธ์นึกภายในไม่ได้ ต่อหมองในกองธรรมของท่านแต่ไม่บังคับบัญชา ขอให้ท่านนะพิจารณาเหตุตลอดพระอรหันต์ และญาติที่นะ มีนะเจตนาทำทานทุกประเภท เมื่อทานแล้วท่านกลับสถานของตน ท่านไม่ยุติธรรมมีอยู่ก็เรื่องของท่านทั้งสิ้นดังอาตมาภาพ ทาน เมื่อครั้งเป็นพ่อค้า ก็เป็นพ่อค้า เป็น นักเลง ตามโลกทุกประเภทแต่ว่าเรื่องอันนี้มันเรื่องโลก อยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้สำนึกตนก็เปลี่ยนอิริยาบถด้วยกายวาจาจิตพยายามสร้างตน จึงได้ใช้ชาติชาติ ย่อยนมานะถึงนะชาดก มามีนะเจตนาทานก็สำนึกตนทานในตน ก็ไม่มีนะพระภิกษุสงฆ์ทรงนะถือศีลนันใดหรือว่าตลอดเทวบุตรเทวดาชั้นใดก็ดี คุณเสด็จก็มีมาช่วยอาตมาภาพ ด้วยตนของตนในเจตนาคนดีคนงาม ก็จึงได้มาสำเร็จเป็นโพธิญาณนี้พระคุณเจ้านะบรรยายไปเท่านี้ก็จุติลงไปเพียงนี้ ในโอกาสอันนี้ เป็นมันโอกาส อันใหญ่ยิ่ง เป็นวันนะ บริสุทธิ์พุทธของลองวล องค์แก้ววิมานทั้งสามรูปนี้ไม่มีนะเวทมนต์พระคาถาธรรมสิ่งหนึ่งประการใดมีแต่อำนาจกุศล เป็นผู้ประเสริฐเลิศล้ำที่มานะบำรุงบ้านเมืองในศาสนา รุ่งเรืองบ้านเมืองตามเดิมคืน พระ เป็นองค์พญาธรรมนาคราชสมเด็จ มูลค่าสมบัติรับรองทุกประเภทเป็นเมืองพระนิพพานังพระนิพพานังปรมังสุขขัง มันลืนเลืองด้วยวิญญาณไม่นะเสวยนะสิ่งหนึ่งประการใดเสวยด้วยเครื่องทิพย์ ด้วยอำนาจธรรมสำเร็จรอคอยศาสนา นี่แหละไอ้ต้นพิจารณาจึง ยั่งเข้ามาในเวลาวันนี้ ให้ต้นนะ รวบรวมสร้างให้ธาตุ เพิ่มพูนในศาสนาอันใหญ่ยิ่ง นี้นาคราช ลิ่งทองนี้เป็นผู้สำเร็จ เมืองพระนิพพาน ด้วยเพชรนิลจินดาทุกประเภท ขอให้ต้นพิจารณาเหตุดังกล่าวมานี้ นะเป็นผู้ อำนวยการบ้านเมืองให้รุ่งเรืองตามเดิมคืนมีแต่ผู้บริสุทธิ์ยุติธรรม ทั้งสามพระองค์นี้จึงจัดว่าแก้ว สามลูกบรรลุเรืองบ้านเมืองตามเดิมคืนแล้วแต่สังขารนั้น ให้รวบรวมจิตให้แน่แน่ในทางคุณดีคุณงาม ทางโลกทางธรรมเป็นคู่ทำสิ่งใดเป็นมลทินอย่ามาเบียดเบียนเกษมกายที่เกิดเป็นเผยในภายในของตน โลภ ทำใดโลภหลงทะเยอทะยาน นั้นที่ก่อเวรใหญ่ให้พิจารณาเหตุโลภสิ่งกุศลอันใหญ่ยิ่งดังโพธาจารย์ เมื่อท่านนะเป็นชดก การสร้างแต่นะทำมันกุศลอันใหญ่ยิ่งผลนั้นก็จะรับรอง ผู้สั่งตนได้ดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นพระองค์รู้สึกตนแล้วให้พิจารณาว่าวันนี้เป็นวัน เกื้อกูลตระกูลนอแนวโคตรวงพงพันธ์ของตนไปผู้สำเร็จบริสุทธิ์ยุติธรรม จึงมานะสามพระองค์นี้เป็นผู้อำนวยการ ช่วยสังขารที่ได้นะมรรคผลรับรองตามเดิมคืน ในเจตนา ดังกล่าวมานี้ การสมบัติในพื้นปฐพีที่ณเพชรนิลจินดาที่ณอยู่ในเมืองลับแลนั้นเมื่อตั้งสามรูปลงไปแล้วอันนี้รับรองผู้สำเร็จได้ คุณดีคุณงามจากต้น จะได้ณเห็นทันตาในปัจจุบันนี้แต่การมารโจรภัยอคีภัยนะ นี้ไม่เอามากล่าวไปตามเวลาตัดแล้วมีมาเบียดเบียนกับเสียงกายได้ผู้ปฏิบัติตน เพราะฉะนั้นการสติกธาตุเวียนวนวายตายเกิดนี้ก็ได้ตุน ไปในณศาสนาอันยิ่งด้วยณองค์ณพระธรรม แก้ววิมานสายเหล็กไหลเป็นบ่อเกิดกุศลอันยิ่ง จึงว่าพระเหล็กไหลเป็นผู้มีสิทธิ์อำนวยการ นามว่ากุศล บุญญาเลิก ไม่ใช่สมุทรสายสินหรือกสิณ มีคอยต้นมองพิจารณาตามภูมิลำเนาที่ณสังตนได้ในเวลาวันนี้ เมื่อได้แก้วตามดวงประเสริฐมานะโปรดญาติและต้นได้รับรองแล้ว สมบัติอันนี้ไม่ยากได้ต้องเกิดรับรองในปัจจุบันนี้ให้เห็นทันตาดังกล่าวมานี้ ในเจตนา แต่ญาติทั้งหลายที่ณมาณประชุมในวันนี้เป็นวันณสำเร็จทุกประเภท มีจิตน้อมนำในเจตนาในศาสนาอันยิ่ง มีเป็นมนทิน เพราะฉะนั้นส่วนสังขารมีวิญญาณยังอยู่ในโลกนี้ยังมีเปื้อนเปื้ออยู่หลายประเภทยังไม่ยุติธรรมการยุติธรรมนี้จะน้อย เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเดือดร้อนนี้พระคุณเจ้า สัทธังสุตวาสัตว์ทั้งหลายได้ฟังและกระแสเสียงณบรรยายในเครื่องอัตโนมัตินี้เป็นการนะถูกต้องในคลองธรรมมิเคลื่อนในบาลีพุทธบัญญัติ วางไว้ การว่าปานาทินากาเมมุสาสระหะข้อนี้เป็นของภายนอก และตลอดวิกาลโภเป็นเครื่องปฏิกูลรับณบำรุงรัตติกธาตุ ภายในนี้ก็ธรรมดาของธาตุ เมื่อรับประทานอิ่มหนำสำราญลงไปแล้วก็ยุบลงไปแล้วก็เป็นณการบกพร่องในทางธรรม มีการว่า สมพงษ์นี้ธรรมดาของโลกของธรรมตกแต่งมาเช่นนี้ถึงที่นะจุดสมัยการตรายทั้งสิ้นเย็นเดินรอยไปเกิดแต่วิญญาณนั้นเมื่อต่างเวรไปสู่เวร เมื่อต่างคนดีคนงามไปอยู่เพียงสวรรค์ท่านนิมานดาวดึงงดบุญญาบารมีกุจุติมาตั้งเป็นอีกดังโพธิสัตว์ และตลอดที่ผู้มาเวียนวนวายตายเกิดก็มีธรรมดาของชาตินั่นกล่าวมานี่ เพราะฉะนั้นได้บรรยายนะแต่เท่านี้ก็จุติลงไว้แต่เพียงนี้ วันนี้เป็ วัน โอกาสโลกอันใหญ่ยิ่ง วันนี้เป็นวัน สำเร็จ กายนคร ของผู้ต่างตน ลังโพธิสัตว์ท่านสำเร็จตนของท่านเป็นที่พึ่งของท่าน เพราะฉะนั้นท่านมีประธานที่มารับ อนุมัติการแก่ตนนี้เป็นผู้เจริญด้วยนะคุณธรรมมันยิ่ง เพราะฉะนั้นขออนุญาตสังขารและวิญญาณเป็นผู้ประธาน ผู้สำเร็จทุกกระทรวง มาบำรุงในกายนครนี้ขอให้นะท่านนะอบรมตามพุทธบัญญัติตั้งไว้เป็นจุนๆดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวัน ชัยมงคล ของผู้อำนวยการสร้างตนทุกสังขารทุกวิญญาณ เมื่อสร้างสำเร็จในจุลวัคนี้เป็นผู้เจริญ โลกเจริญธรรมมันยิ่ง วันนี้เป็นวันแก้ววิมาน นานานาคราชนะลิงนี้เป็นผู้สำเร็จกระทรวงยุติธรรมทุกประเภท เมื่อตั้งลงไปในกายนครสิ้นแล้วให้ท่านนะลำลึกถึงนะสัญญาเป็นเครื่องจำหมาย นี้ก็จะได้นำตนของตนไปอยู่สุคติในโลกหน้าดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จ หนอพระชินสี ท่านจึงมีสิทธิ์ ที่เมลงมาในเวลาวันนี้ขอให้ท่านผู้เจริญมีสังขารวิญญาณ ตั้งตนของตนนะ สร้าง อบรมตนของตนคนดีคนงามจะได้นะประสบพบพานมีแต่แก้วอันประเสริฐและล้ำโดยตนของตนเป็นที่พึ่งของตนในต่อมานี้ เพราะฉะนั้นในเวลาวันนี้เป็นผู้อำนวยการ ทางกระทรวงนะยุติธรรมการนะกระทรวงยุติธรรมก็ไม่ใช่อื่นไกลคุณธรรมนั่นแหละเป็นผู้สำเร็จมาบำรุงกายนครของท่านให้รุ่งเรืองบ้านเมืองตามเดิมคืน นังนะโพธิสัตว์ท่านเป็นพระบรมครู ของสัตว์โลก ท่านแสวงได้โมกขลีธรรม ตั้งต้นแล้วท่านจึงนำเหตุ มาให้ญาติ พิจารณาตนของตน ดังกล่าวมานี้ เมื่อญาติพิจารณาแล้วญาติก็พากันพยายามสร้างตนทุกสังขารทุกวิญญาณในกาลปัจจุบันนั้น เมื่อสร้างสำเร็จแล้วท่านจึงเอานะ โสดายานมาตั้งให้เล็งเห็นจิตที่หมายนัดสัญญาผู้ที่อำนวยการนั้นก็พากันยินดี นางพวกท่านนี้แหละเล็งเห็น ท่านก็ยินดีด้วยตนของตนเป็นที่พึ่งของตน แต่ไม่ใช่จะมาทำณสิ่งหนึ่งประการใดมาสร้างให้หน้าบ้านเมืองณอยู่เย็น สุขสำราญด้วยตนของตนเป็นที่พึ่งของตนและก็รอดยากไปทั่วสกลโลกหาพันนาไม่ได้ เมื่อณธรรมตมาบุคลาธิฐานมีสัญญาเครื่องจำหมายแล้วเหตุแล้ว ก็มีณน้อมนำณดังกล่าวมานี้เป็นผู้เมตตาจิตนี้ บ้านเมืองก็เจริญได้ยิ่งไม่มีความเดือดร้อนสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ท่านผู้เจริญอันดีแล้วให้ท่านณตั้งตนจะได้นะ แนะนำญาติของท่านนั้นให้ณสร้างคุณดีคุณงาม มันเจตนามานี้ นี้บ้านเมืองก็เจริญในตนของตนเป็นที่พึ่งของตนได้ทุกสังขารทุกวิญญาณ เมื่อญาติของท่านทำได้ด้วยเจตนาสัญญาเป็นเครื่องจำหมายสัญญามีสองอย่าง หนึ่งสัญญานำไปณทางชั่วนี้ยาวมาเป็นกติ เมื่อสัญญานำไปทางคุณดีคุณงามอันนี้ท่านเอาเป็นกติได้เป็นประโยชน์แก่ตน เพราะฉะนั้นนะเป็นผู้น้อมนำไปทางคุณดีคุณงามนี้ท่านเอาเป็นกติเมื่อนะน้อมนำไปทางชั่วยาวมาเป็นกติ ขอให้ท่านพิจารณาเหตุ สร้างตนเป็นที่พึ่งของตนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งไรไม่เกินนาสร้างคุณดีคุณงามเมื่อสร้างคุณดีคุณงามได้แล้วคุณธรรมก็นำสนองท่าน ทุกสังขารทุกวิญญาณอันนี้บ้านเมืองเจริญใหญ่ ของตนเป็นที่พึ่งของตนได้ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้าจึงว่า พระคุณเจ้าญาติทั้งหลาย ที่เกิดมาในปัจจุบันนี้ อาตมาภาพได้มองเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งนี้เป็นการละสำคัญอยู่โดยสังตนเป็นผู้บริสุทธิ์ยุติธรรม นี้เป็นผู้เจริญได้โดยตนเป็นผู้ประเสริฐโดยตนได้ เมื่อสางชนีได้บ้านเมืองก็อยู่เย็นสุข สำราญได้ไปทั่วๆอนาคตในปัจจุบันนี้ อันใหญ่ยิ่ง เมื่อฟังธรรมบรรยายแล้วไม่ฟังเป็นอาตมาภาพก็บังคับบัญชาซึ่งหนึ่งประการใดไม่ได้ ศีลธรรมเป็นศีลอนามัย ขอให้ท่านพิจารณาการบังคับบัญชานี้จะว่าเป็นละ โลกทลายทั้งสิ้นทำให้เดือดร้อนบ้านเมืองไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นอาตมาภาพได้มองเล็งเห็นว่าการละสร้างตนนี้อยู่ก็จะเรียกธาตุทั้งสี่ เมื่อทาสางสริกธาตุทั้งสี่ขาวนวลละไมดีแล้วก็บ้านเมืองเจริญกายนครของตนรุ่งเรืองตามเดิมคืนได้ เมื่อรู้สึกเป็นแล้วก็มีเจตนาทำสหายทานบุคลิทานทานในตนดังมาอาตมาภาพเป็นชาดกเวสสันตโรนี้ พร้อมซึ่งณภรรยาและติดต่อให้ตามอาตมาภาพไปนักบำเพ็ญพจน์ในเขาวงกตคีรี เมื่อบำเพ็ญพจน์ด้วยตนของตนณในเขาคีรีวงกตอันนี้เมธรรมคูหาอันนี้ ซึ่งได้เจตนาในตนและภรรยาแล้วก็มีเจตนาไปเก็บผลหมากจากไม้มาให้อาตมาภาพรับประทานเมื่อครั้งเป็นจโลก และตลอดบุตรของอาตมาภาพก็มีเจตนาทานไม่กังวล เอาจิตจดจ่อจ่อด้วยกุศล แต่ไม่ไป ทางใดได้ ด้วยกุศลของบุตรอาตมาภาพก็ปรับอย่างวางอัตฐานทำเดินขึ้นได้ ดังกล่าวมานี้ นี้ให้มองพิจารณาตนของตนญาติทั้งหลายภิกขุณีทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลาย มีทานนี้ จิตณภายในนะ ของตน มาเกิดกระรับรองตนเป็นนิจรันดร์ดังกล่าวมาแล้วดังอาตมาภาพเมื่อสางเป็นณชาลก เวสสันดรนี้ก็ย่อมสางในแน่โดยเจตนาก็ได้มาเกิดครั้งนี้มากระเป็นพุทธยานโดยตน และตลอดภรรยาก็ได้ติดต่อยหอยตามมาไกลชาติเป็นนางณพิมพานี้ก็ย้อนณได้สางตน เมื่อครั้งก่อนเป็นณ มัทที นี้และอาญาทั้งหลายพิจารณาใช่ธาตุเช่นนี้ดังกล่าวอาตมาภาพกล่าวมานี้ ความเจริญเช่นนี้เจริญในคุณธรรมอันยิ่ง เวียนวนมาเกิดเป็นนามนุษย์ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ยุติธรรมในคุณธรรมธรรมนั่นแหละตกแต่งรูปธรรมนามธรรมด้วยวายโยอันลมและอันน้ำอาศัยซึ่งการอบอุ่นทั้งสองฝ่ายและอากาศ ไฟนี้และอากาศดินนี้รับรองซึ่งสังขารโลกสังขารธรรมมาเกิดนี้ก็นะเป็นผู้นะน้อมนำมาเกิดด้วยตนของตนเป็นที่พึ่งของตน จึงสำเร็จเหตุผลดังว่าทูลลำดิบธรรมโมโสถปัญญาประเสริฐได้ล้ำโดยสร้างคนดีคุณงามพระวิสูตรพระวินัย ชีวิตธาตุนี้มีเป็นมลทิน นี้ก็ได้เป็นปัญญาประเสริฐโดยล้ำ โดยตนของตนการปัญญาประเสริฐโดยล้ำมีหลายประเภท ประเสริฐด้วยนะโลภหลงทะเยอทะยานไม่ยุติธรรมนี้ก็จะเป็นอกุศลกับคุณยาก เพราะฉะนั้นอาตมาภาพบรรยายย่อๆแต่เพียงนี้ก็จะปิดลงไว้แต่เพียงนี้